คันนี้ต้องบอกว่าหลับตาแล้วซื้อยังต้องโดน เรามาอยู่กับพี่ใหญ่ของเราเลยนะครับผมเป็นคันแรกของโรงเรียนซูเปอร์พีเลยนะครับผมกับ Alphard ANH 30 หน้านี้ไม่ใช่หน้าแปลงนะครับผมหน้าแท้ๆเพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็นปี 2022 แท้ๆเลย ยังไม่ต้องดูนะสี่เส้นเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลย จัดไปเปลี่ยนไป 4 เส้นครบๆแต่ว่าตัวเบาะเป็นยังไง sc package นะครับ เรียบร้อยนะครับผมท็อปสุดๆของโรงงาน ตัวรถเนี่ยลูกค้าแต่งมาให้ครบจบเลยนะ มีกล่อง Android ให้เรา 2 กล่องเลย วิทยุเนี่ยเป็นระบบแบบทัชสกรีนแล้วเรียบร้อย มี store ให้โหลดแอปได้เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเพราะว่าเขาติดกล่อง Android มาให้แล้วเรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับผมจะดูหนังฟังเพลงอะไรเนี่ยทำได้เลยจากคนข้างหลังทัชสกรีนเอาเองได้เลย Air Nano Technology มีมาให้ครบหมดที่แกบอกนะ สุดๆของนั้นก็คือไฟ ambient เนาะไฟ ambient เปลี่ยนสีได้ ไม่เหลือเค้าโครงเดิมอีกต่อไปแล้วเนาะ ปรับโฉมมาใหม่ทั้งหมดเลย เป็นภายนงภายในพวงมาลัยเบรกมืออะไรเนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว เอ้ย เปลี่ยนยันเครื่องเลยนี่หว่า ใช่ เครื่องก็เปลี่ยนเป็น 2,500 ซีซีแล้วเรียบร้อยนะ ประหยัดน้ำมันขึ้นเพราะว่ามีเทอร์โบแปรผันเข้ามาช่วย ISOFIX ยังมีเหมือนเดิมนะ รัดเบาะรัดคาร์ซีทได้สบายๆเลยนะครับผมรวมถึงเจ้าตัวเบาะไฟฟ้าเนี่ย 20 จะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีปัญหาเยอะมากจริงๆ กดจนพังอ่ะพูดจริงๆ มันก็กดจนพังเพราะว่าขาเขอโดนมั่งโดนนู่นโดนนี่ เลื่อนเบาะไปโดนประตูมั่งปุ่มแม่ง 3,000 กว่าบาท อันนี้คือย้ายอยู่ตรงนี้แล้ว ภายในดำแท้ๆนะครับผม sc package นะครับผมตัวท็อปสุดๆ จากโรงงานนะครับผม เคยไหลขึ้นไปเกือบ 5 ล้านนะ วันนี้นะครับแค่2,690,000เท่านั้นเอง ซื้อสดไม่มีการบวก VAT รถมือเดียวนะครับผมใครชอบก็ด่วนๆเลยครับ 0816196377 นะครับผมกับทุกช่องทางที่ซูพีรถมือ 2 มีกี่ปุ่ม กดให้เราทุกปุ่มเลยเราจะขอบคุณมาก ขอบคุณครับ